สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันอีกในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับในวิชาสุขศึกษาระดับชั้นป .5 ทวนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่สรุปลงไปในสมุดก็ ให้นักเรียนทำมาเรียบร้อยด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ให้มาส่งที่โรงเรียนนะครับครูจะนัดครั้งเดียว นัดวันเดียวแล้วก็ตรวจแล้วก็ให้คะแนนแล้วก็ส่งคืนให้กับนักเรียน เพราะฉะนั้นใครที่ส่งมาทีหลังนะครับส่งมาทีหลังก็จะมีคะแนนน้อยลงไป ฝากเอาไว้ด้วยนะ โอเคนะครับ วันนี้เนื้อหาที่จะเรียน ในเรื่องเดิมนะครับแต่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสื่อและก็โฆษณาและก็การตัดสินใจในการเลือกซื้อ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตได้สินค้าที่มีวางขายในตลาดในต่างๆนี้มีมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ แม้กระทั่งว่าประเภทเดียวกันแต่ก็มีหลายยี่ห้อไปหมดเลยนะครับคุณภาพแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันก็แตกต่างกันไปทีนี้ถามว่าโฆษณาที่เขาโฆษณาให้กับเราเนี่ยที่เราดูเนี่ยปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนก่อนที่นักเรียนจะตัดสินใจซื้อนักเรียนบอกว่านักเรียนต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์สักหนึ่งเครื่อง นะครับดูในโฆษณาแล้วปรากฏว่าโอ้โหโทรศัพท์เครื่องนี้น่าที่จะใช้มากเลย ดูแล้วมีคุณภาพดีมากหรือนักเรียนต้องการที่จะซื้ออะไรครับซื้อรองเท้าใส่สักคู่หนึ่งอย่างเงี้ยปรากฏว่ามีโฆษณาบอกว่ารองเท้ายี่ห้อนี้โอ้โหใส่แล้วนิ่มดีอะไรต่างๆถามว่าเชื่อถือได้ไหม ก่อนที่นักเรียนจะซื้อวันเรามาดูนะครับว่า มีประโยชน์อย่างไรนะครับก่อนที่นักเรียนจะตัดสินใจในการเลือกซื้อ ก็บอกว่าในปัจจุบันนะครับการโฆษณาเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการขายอาหาร และก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยมีการโฆษณาที่หลากหลาย รูปแบบเพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคจำนวนมากเนี่ยสนใจนะครับและก็ผลิตภัณฑ์เหล่านั้น เช่นเดียวกันเห็นไหมครับคนที่ผลิตเนี่ยนะเขาทำอย่างไรก็ได้นะครับหาวิธีอย่างไรก็ได้ให้ผู้บริโภคก็คือเราเนี่ยไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขา บางผลิตภัณฑ์บางยี่ห้อเห็นไหมครับลงทุนที่จะไปจ้างดารามา เพื่อให้เป็นนะครับบอกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ดาราใช้แล้วอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมครับก็ยอมลงทุนเพื่อเป็นไงครับเพื่อให้เราเชื่อทีนี้เราจะเชื่อไม่เชื่อตัดสินใจหรือไม่มันขึ้นกับตัวเราเองนะครับ อย่างไรครับทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการโฆษณามีอะไรบ้างครับ ก็บอกว่า บางโฆษณานี้มีการนำเสนอความจริงเพียงบางส่วน นักเรียนต้องดูนะครับโฆษณาบางโฆษณาเนี่ยนะครับหรือหลายอย่างนะครับเช่น เอาดารามาโฆษณาบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทำให้ผิวขาวภายใน1 วันอย่างเงี้ยนักเรียนเชื่อถือได้ไหมได้อย่างนั้น เป็นไปได้ไหมนักเรียนก็ต้องคิดเองนะครับเพราะ การโฆษณาเนี่ยนะครับส่วนมากก็นำเสนอความจริงเพียงบางส่วน จะจริงไม่หมดวันนักเรียนต้องหาเพิ่มเติม ก่อนที่จะซื้อสองนะครับบอกว่าโฆษณานี้มีการใช้เทคโนโลยีที่สามารถสื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้ถึงสรรพคุณเห็นไหมเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะครับใช้กินอาหารประเภทนี้แล้ว หรือบางคนซื้อผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนซื้อผลิตภัณฑ์เสริมสวยอะไรต่างๆนี้ทำให้ผิวขาวอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็ใช้เทคโนโลยีนี้เข้ามานะครับเพราะนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยเห็นแล้วเชื่อถือได้ไหม นะครับเราก็ต้องดูหลายๆอย่าง ต่อไปนะครับ มีการอ้างถึงแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือสถานที่ที่มีชื่อเสียงเห็นไหมครับปัญหาขึ้นส่วนมากโฆษณาเนี่ยก็ต้องเป็นนะครับไปอ้างถึงแหล่งต่างๆที่น่าเชื่อถือหรือสถานที่ที่มีชื่อเสียง นี่ก็คือการที่โฆษณาให้เราเนี่ยให้เชิญชวนเชื่อนะครับนี่ก็คือเป็นปัญหา อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ้างสรรพคุณเกิน นะครับปัญหาการโฆษณานี่ก็คืออ้างสรรพคุณเกินกว่าชนิดของอาหารและก็ผลิตภัณฑ์ ย่อมแน่นอนนะครับเขาอ้างว่าสินค้าของเขาเนี่ยจะต้องดีแน่นอนต้องดีอย่างนี้เพื่อให้เราเนี่ยเป็นนะครับให้เราหลงเชื่อ นะครับวันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการโฆษณา ต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมีหลักนะครับหลักการพิจารณาโฆษณาก่อนเลือกซื้อนักเรียนต้องมีหลักอย่างไรเมื่อกี้4ข้อนั้น ก็จะต้องหาวิธีที่ให้เราเนี่ยเชื่อถือสินค้าเขาไว้ได้นี้เราจะเชื่อถือไหมหรือไม่เชื่อถือเราต้องมีหลักอย่างแรกก็คือ พิจารณาว่าข้อความที่ปรากฏในโฆษณานี้เกินความจริงไหม ถ้าเกินความจริงก็เป็นไงครับไม่ต้องเลือกซื้อได้เลย แต่ถ้าเป็นความจริงนักเรียนก็สามารถที่ตัดสินใจได้สถานที่ที่เขาใช้นี่จริงไหม ก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยดีจริงไหม ถ้าสามารถที่จะ โฆษณามาก็บอกว่าจริงก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับ ต่อไปมีอะไรอีกครับ เลือกซื้อสินค้าตามความเป็นจริง ต่อไปหลักในการเลือกซื้อมีอะไรอีกครับ นักเรียนต้องศึกษาข้อมูลของสินค้าก่อนว่ามีข้อดีและข้อเสียต่างกันอย่างไรเพราะนักเรียนไม่ต้องรีบซื้อนะครับจะต้องศึกษาก่อนว่าสินค้าเนี่ยที่นักเรียนจะเอามาเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไร มีข้อเสียอย่างไรแล้วก็ต่างกันอย่างไรต้องนำมาเปรียบเทียบนะครับกับในการเลือก ต่อไปนะครับก็คือเปรียบเทียบคุณสมบัติของสินค้าชนิดเดียวกัน สินค้าชนิดเดียวกันนะครับนักเรียนก็นำมาเปรียบเทียบ บางสินค้าชนิดเดียวกันราคาถูกเราต้องคิดทำไมราคาถึงถูกคุณภาพดีไหมหรือสินค้าชนิดเดียวกันแต่ปรากฏว่าเป็นไงครับแพงทำไมถึงแพงมันคุณภาพดีไหมตามที่โฆษณาไหมวันหลักในการพิจารณานักเรียนต้องหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็คือว่าโฆษณานี่มันเกินจริงไหมนะครับสินค้านี่เป็นความจริงไหม มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับเปรียบเทียบคุณสมบัติในชนิดเดียวกันนะครับ โอเคนะครับก็ มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเนื้อหาไม่เยอะนะครับนักเรียนก็ได้จดและก็ สรุปลงไปในสมุดก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ดูในหนังสือประกอบได้นะครับในหน้า ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับครูเอามาจากในหนังสือแต่ครูมาสรุปแบบย่อๆให้พวกเราในนี้นะครับเนื้อหาเพิ่มเติมก็นักเรียนดูในหนังสือนักเรียนอย่าลืมสรุปนะครับลงไปในสมุดแล้วครูจะนัดส่งนะครับก็น่าจะประมาณสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นนักเรียนเรียนไปแล้วก็จดให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครนั้นก็ส่งมาก่อนได้ในทางไลน์นะครับครูก็ได้บันทึกในตรวจเอาไว้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีนะครับ